ตรงนี้ตรงข้ามไปอีกข้างหน้าเรา
พูดก่อนเหรอ
พูดก่อนเลยพูดก่อนเลย
ครับ วันนี้เป็นวันสุดท้ายแล้วครับ ก็จริงๆแล้ว ทั้งจูทั้งมาก็ ตั้งใจทำแฟนคอนนี้มาเพื่อที่อยากจะให้ ทุกคน ประทับใจครับ เพราะว่า เรารู้ว่าทุกคนตั้งใจที่จะมาดูเรา แล้วก็ ตั้งใจที่จะมา support เราก็เลยตั้งใจซ้อม ตั้งใจเลือกเพลง ตั้งใจเลือกองค์ประกอบหลาย ๆ อย่างในแฟนคอนครั้งนี้ เพื่อที่อยากจะให้คนที่ support เราได้สิ่งที่ดีที่สุดกลับไปครับ ก็ขอบคุณทุกคนที่ อยู่ support เรามาตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้นะครับ ก็จริง ๆ แล้วก็ <laughs> จะพูดอะไรอย่างนี้ไม่ค่อยเก่งอะแต่ว่า เพราะว่ามีทุกคนก็เลย มีจูเนียร์กับมาร์ค Shine Rise Fan Con ในครั้งนี้ครับ ขอบคุณทุกคนจากใจมาก ๆ เลยครับ แล้วก็ จริง ๆ แล้วแฟนคอนของเราอย่างที่เคยพูดไปครับ คือมันไม่ใช่แค่จูเนียร์กับมาร์คแค่2คนเราจะเกิดแฟนคอนได้ ยังมีทีมงานอีกหลายคนครับที่เขาเหนื่อยแล้วก็ ทำงานอย่างหนักหน่วง เพื่อที่จะให้ แฟนคอนของจูเนียร์กับมาร์คออกมาเป็นแฟนคอนที่ดีครับ ขอเสียงปรบมือให้กับทีม choreo ด้วยครับ ขอเสียงปรบมือให้กับ band ครับ ขอเสียงปรบมือให้กับทีม OB ด้วยครับ ขอเสียงปรบมือให้กับ show di music di ทีม production ทุกคนเลยครับ ทั้งแสงสีเสียงขอบคุณมาก ๆ จริง ๆ ครับ แล้วก็ ขอบคุณพี่ถากับ GMMTV มาก ๆ ครับ ขอบคุณมากๆที่ เชื่อใจในตัวพวกเราสองคนครับขอบคุณที่ ให้โอกาสเราได้ทำในสิ่งที่เราอยากทำเพราะผมรู้ว่าคุณรักการร้องเพลงมาก ผมดีใจที่วันนี้ผมเห็นคุณได้ร้องเพลง ขอบคุณพี่ถาที่ทำให้จูได้เห็นมาร์คร้องเพลงบนเวทีครับ ครับ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนด้วยครับที่มาเชียร์วันนี้ รู้ว่าทุกคนมากันเยอะมากขอบคุณมากๆจริงๆรักทุกคนเลยนะครับ รักทุกคนเลยครับเดี๋ยวจะลงไปหานะครับ ขอบคุณนะครับขอบคุณเพื่อนๆ GMMTV ทุกคนเลยครับ ขอบคุณ มาร์คด้วยครับ เราก็ เจอกันทุกวัน แล้วก็ อยู่ด้วยกันบ่อย มันอาจจะมีบางทีที่แบบว่า เราเจอกันบ่อยแล้วบางทีเราก็ไม่ค่อยได้คุย กันทุกเรื่อง แบบว่า เราเป็นคนแบบว่า ถึงจะดูเป็นคนที่ พูดทุกอย่าง แต่ก็ไม่ทุกอย่างเสมอไปเพราะว่า บางทีจูก็รู้ว่าบางเรื่อง มันยังต้องเรียนรู้กันอีกต่อไปเรื่อยๆยังต้องหาวิธีในการ ที่จะพูด กับมาร์คอีกหลายๆเรื่องครับ มันก็จะมีหลายอย่างที่ไม่ได้สื่อสารกันอาจจะทำให้เรา แบบว่างอนๆกันบ้างบางทีแต่มันก็ ไม่เป็นไรครับเพราะว่า มันก็เป็นธรรมชาติของการอยู่ด้วยกัน มันก็ต้องมีทะเลาะกันเป็นเรื่องปกติ ขอบคุณที่เชื่อใจ แล้วก็ขอบคุณที่ยอมทำ อะไรหลายอย่าง ที่ดูจะไม่เป็นตัวเองเลย <laughs> ในบางครั้งก็ตาม ขอบคุณที่เชื่อใจแล้วก็ขอบคุณที่ มีมาร์ค ในแฟนคอนนี้
เอาอีกแล้ว
เพราะว่าก็อย่างที่เคยบอกไปว่าถ้าให้ทำคนเดียวก็คงไม่ทำ เพราะว่าไม่ได้อยากขึ้นคนเดียวไม่ได้อยากร้องเพลงคนเดียว รักมากๆ รักจริงๆรักจริงๆพูดจริงๆจากใจ อาจจะแบบว่าเป็นคนที่บางทีแสดงออก จริงๆแล้วก็เป็นคนที่แสดงออกไม่ค่อยเก่งเพราะว่าบางทีมาเป็นคนที่เงียบมากก็เลยไม่รู้จะต้องแสดงออกยังไงแต่ว่าให้รับรู้ไว้ว่า ทุกอย่างที่ทำให้เพราะว่ารักมากๆ แล้วก็ ยินดีกับแฟนคอนครั้งแรกของเราด้วย ขอให้เราอยู่ด้วยกันไปนานๆ ครับ
ก็ อยากขอบคุณ ทุกๆคน เลยครับ อยากขอบคุณแฟนๆทุกคน ที่ทำให้เราสองคนมีวันนี้ อยากขอบคุณผู้ใหญ่ทุกคนอยากขอบคุณพี่ถา ที่ เห็นอะไรในตัวเราสองคน ขอบคุณสปอนเซอร์ทุกท่านขอบคุณทีมงาน ที่ทำให้แฟนคอน ครั้งแรกของเรา ออกมาดีขนาดนี้ ขอบคุณทุกคนที่ทำให้รู้ว่า ความพยายามของเราสองคน ไม่สูญเปล่า
จู
ขอบคุณที่ทำให้เมื่อวานและวันนี้ ขอบคุณที่ทำให้ทั้งสองวันนี้เป็นวันที่ดี สำหรับผม ผมจะเก็บมันเป็นความทรงจำที่ดีสำหรับผมตลอดไป ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนด้วยครับที่มาดูวันนี้ ขอบคุณป้ากับแม่ด้วยที่มาดู อยากจะบอกว่าทุกๆคน ทุกๆอย่าง ทำให้ผมเป็นผมในวันนี้ได้ครับ ถ้าไม่มีทุกคนก็คงไม่มีผมในวันนี้
มึงอึกไปที่มึงก็อึกอยู่ มึงก็อึกอยู่
อยากจะบอกว่ารักทุกคน มากๆจริงๆรักทุกคนจริงๆจากใจ ครับ
รักรักรักนะ รักรักรักชูนะ รักชูมากนะ
พี่เจรันกลับบ้านไปแล้ว ขอบคุณเกสด้วยครับขอบคุณเกสหลายๆคนที่มาร่วมแฟนคอนของเราทำให้แฟนคอนของเราสมบูรณ์ขนาดนี้ อยากขอบคุณทุกคนเลย ขอบคุณพี่จู รู้ไหมว่า คุณเป็นแรงบันดาลใจให้ผมในการร้องเพลง ผมชื่นชมเขาในการร้องเพลงมาตลอด แล้วก็รู้สึกว่า เราก็อยากจะเก่งเหมือนเขาบ้าง
เก่งแล้วล่ะครับ
เขาทำให้ผมมีแรงผลักดัน ในการฝึกร้องเพลงในการเรียนร้องเพลง เรียนเต้น เรียนการแสดง ทุกๆอย่าง
เก่งแล้วเก่งแล้ว จริงๆ
ถ้าไม่มีเขาก็คงไม่มีผมในวันนี้เหมือนกัน ขอบคุณทุกๆอย่างที่ทำให้เราเจอกัน อยากจะบอกทุกอย่างแต่ว่า เวลาคงไม่พอ อยากขอโทษด้วยถ้าเกิดว่า หลายๆครั้งทำตัวไม่น่ารัก ขอโทษจริงๆเพราะว่าบางทีก็ ไม่รู้ว่าต้องทำตัวยังไงไม่รู้ต้องแสดงออกยังไง แล้วก็ขอบคุณ ที่เชื่อใจกันเสมอขอบคุณที่ไม่ทิ้งกัน ขอบคุณที่รักกันที่จับมือกันตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้
เช็ดอีกลูก เฮ้ยชูค่ะ
ขอบคุณที่เรามีกันและกัน แล้วก็ ขอให้ ดวงจันทร์กับดวงอาทิตย์อยู่ด้วยกันตลอดไป ขอบคุณนะ
ขอบคุณเหมือนกัน
ก่อนที่เราจะแต่ง ก่อนที่เราจะร้องเพลงต่อไป ผมอยาก